ตอนนี้พามาดูข้าวนะครับ ที่ตัดวันนั้นนะครับ เนี่ย งอกแล้วครับ อันนี้ข้าวที่ตัดนะครับ ชาวบ้านมาตัดให้วัวนะครับ ตอนนี้มันงอกขึ้นมาแล้วนะครับ ฝั่งนี้คือไม่ได้ให้ตัดนะครับ เนี่ย ฝั่งนี้ สองคันนานี้ไม่ได้ให้ตัด เพราะมันสวยแล้วนะครับ ให้ตัดฝั่งนี้ อันนี้คือข้าวที่เพิ่งตัดไปประมาณ 3-4 วันนะครับ อันนี้งอกขึ้นมาสวยงามนะครับ เนี่ย ตัดมาเลยนะครับ จากนู่นไปถึงนู่นเลยครับ ฝั่งนี้ไม่ได้ตัด